ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาสู่ตัวเอง จากทุกคน ทุกสถานที่ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจากทุกพื้นที่ ประตูมิติ กาลเวลา และทุกมิติของจักรวาลจากทุกการเชื่อมโยง ทุกความผูกพันและทุกภาชนะ ที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งพลังงานไว้ใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามดูดกลืนพลังงานของข้าพเจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ใช้พลังชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกพลังกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าขอวางภาระที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า รวมทั้งภาระที่เป็นของข้าพเจ้าเช่นกัน ข้าพเจ้ายกโทษให้กับทุกสิ่ง ทุกคน และทุกสิ่งอื่นใด และข้าพเจ้ายกโทษให้ตัวเอง ข้าพเจ้าขอห่อหุ้มตัวเองด้วยแสงสว่างที่แข็งแกร่งและไม่อาจถูกทะลวงได้ ข้าพเจ้าขอฉายแสงไปยังเงามืดภายในใจ พร้อมรับมือและเยียวยาความไม่มั่นใจทั้งหมด ข้าพเจ้าจะก้าวผ่านข้อบกพร่องและนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง เพื่อกลับมาดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับการสร้างสรรค์ที่แท้จริงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับและให้เกียรติทุกส่วนในตัวเอง ข้าพเจ้ามอบความรักจนทำให้ส่วนเหล่านั้นกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง การผูกพันทางจิตวิญญาณทั้งหมดข้าพเจ้าขอตัดขาดเดี๋ยวนี้